โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
อ๋อกับเฌอเบลล์ผมเพิ่งรู้ข่าวข่าวมันมีมานานแล้วผมเพิ่งรู้เมื่อวานเองครับ ใช่ว่าผมกับเฌอเบลล์ก็ไม่ได้คุยกันเหมือนกัน เรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ได้คุยกันจริงๆครับมันมันเหมือนกับว่าเราเป็นเหมือนกับ gen ของ Exact ที่มันติดกันเขาเข้ามาก่อนแล้วผมเข้ามาตามใช่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า เหมือนกับคลาส acting ที่มันติดกันเนี่ยทำให้เราแบบเจอกันบ่อยในคลาสหรือว่ามีการแจมคลาสอะไรเงี้ยเราก็เลยเจอกันแล้วก็แบบมีไปกินข้าวเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ
สนิทกับน้องในระดับไหนครับคุณเจษ
กับเฌอเบลล์เหรอครับ สนิทไม่ไม่ได้สนิทมากสนิทระดับหนึ่งครับเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนร่วมค่ายแล้วก็แบบเจอกันก็คุยเล่นกันแซวกันอะไรอย่างงี้ก็ปกติ
ด้วยการที่เราไปแซวน้องเล่นกันอะไรอย่างนี้มันก็เลยคนจับประเด็นว่าเราแบบว่าจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยหยอดหยอดน้องหรือเปล่า
เหรอครับ <chuckles> ไม่นะครับผมไม่ไม่ไม่ได้อะไรก็แบบ เหมือนกับผมก็แซวทุกคนอยู่แล้วเวลาเจอกันอะไรเงี้ยผมเป็นคนแบบตลกๆเจอใครก็แบบแซวหรือว่าถ้าสนิทพอสมควรก็คือแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ไม่ได้คิดอะไรครับ
ได้คุยข่าวนี้กับเฌอเบลยังคะ
ไม่ได้คุยเลยครับเฌอเบลล์ก็ไม่ได้บอกผมให้ปล่อยให้ผมรู้เอง <chuckles>
อืม
งงไหมครับกับข่าวที่ออกมา
งงครับเพราะว่ากับเฌอเบลล์ค่อนข้างห่างพอสมควรเพราะว่างานก็ไม่เคยร่วมงานกันเจอกันแต่ตามงานของบริษัทอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้พอข่าวออกไป ข่าวไปทำให้ความสนิทกับน้องเฌอเบลล์ลดลงหรือเปล่าครับ
ไม่ครับไม่ไม่เลยครับเพราะว่า เหมือนกับมันไม่ไม่มีการคุยกับเฌอเบลล์เป็นทางการด้วยว่าว่าแบบข่าวนี้เราจะ อะไรยังไงอะไรเงี้ยเหมือนกับมันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่แบบเหมือนกับพี่ๆอาจจะจับจากรูปวันนั้นถ่ายรูปใช่ไหมครับรูปใน Instagram ว่าวันนั้นน่ะเฌอเบลล์อะไปถ่ายที่แอคสตูเหมือนผมเจ้าพายุกับภาพอาถรรพ์กองมันจะติดติดกันแล้วเฌอเบลล์ก็แบบเดินมาเที่ยวกองอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็แบบเจอกันพอดีก็เลยถ่ายรูปเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน พอสมควร
แปลว่าเฌอเบลล์เป็นเพื่อนที่ไม่มีโอกาสพัฒนาเลย
ก็ผมก็ไม่กล้าพูดอะเนาะมันก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบมันมันห่างมันห่างเหมือนกันอะมันห่างพอสมควรครับ
แล้วตอนนี้เรามองใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับมีสาว
โอ้โฮไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีเลย
จริงๆแล้วเฌอเบลล์เป็นสเปคของเราไหมครับ
สเปกเหรอครับผมผมไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงไงผมเลยไม่กล้าพูดว่าว่ามันใช่สเปกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยแบบคุยจริงๆว่าแบบเขาเป็นคนนิสัยยังไงเรารู้จักกันแค่ในคลาส acting อะครับ
อืม
แปลว่าไม่ได้สานต่อหรือว่าคุย นอกรอบกันอะไร
ไม่ไม่เลยครับไม่เลย
กลัวไหมครับว่าหลายคนจะมองว่าที่แบบเราไม่กล้าสานต่อเพราะว่ากลัวว่าทางผู้ใหญ่ต้นสังกัดจะว่าว่าแบบรักในค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าเรื่องความรักที่ที่ค่ายก็ไม่ไม่ได้แบบรักในค่ายผมว่ามันมันไม่ควรมันไม่ได้กีดกันอยู่แล้วครับไม่ไม่ว่าจะเป็นรักในค่ายรักนอกค่ายหรือว่ารักกับใครอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่ อืม ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามครับผู้ใหญ่แบบแล้วแต่เลยแค่แบบ ทำตัวให้ตัวเองโอเคแบบโอเคกับงานอะไรงี้ก็โอเคแล้ว
อืม อืม
ใช่ครับยังผมกับเฌอเบลแทบไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ ทักไลน์อะไรไม่มีเลยครับ
อืม
ใช่ก็แบบถ้าเจอกันก็คุยกันปกติ
อืมอ่ะจริงๆตอนนี้เราเปิดใจมองใครใหม่มองคนผู้หญิงสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับตอนนี้ก็แบบทำงานทำงานทำงานเพราะว่าละครก็เร่งถ่ายเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็
ไม่ได้มีเข้ามาให้ชื่นใจอะไรเลย
ตั้งใจกับ ไม่อะยังไม่มีเลยครับก็ผมคิดว่าสักวันถ้ามีเดี๋ยวมันก็จะแบบเจอเองอะไร
อืม อืมหรือผู้ใหญ่ขอไว้ก่อนว่าช่วงนี้เอ๊ะเราเข้าวงการใหม่ๆโฟกัสงานก่อนดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ย
ไม่นะครับที่ค่ายที่ค่ายค่อนข้างจะปล่อยว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ว่า เราควรจะทำงานให้มันโอเคไว้ก่อนใช่ผมก็เลยมาโฟกัสเรื่องงานก่อนเรื่องแบบอะไรพวกนั้นผมก็แบบ ยังยังไม่ค่อยได้แบบไปค้นหาหรือว่าไปใส่ใจอะไรเท่าไร
อืม โอเคค่ะ
ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว